โอ้ พ้อแล้ว พ้อแล้ว บาดนี้ ใส่เบิ่งดู มันเป็นตัวจั่งใด ตัวจั่งใด ตัวจั่งใด เกี่ยวเบิด เทละตัวปลา ใส่ละตัวปลา ได้บ่ โอ้ ต้องดูพี่น้อง มันจะเป็นตัวจั่งใด ปลา ติดแล้ว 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 อ๋อ เป็นไง เป็นไง ยังให้ตัวน้อย โอ้ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ โอ้ย ดิ้นขนาดนี้ หญ้าของมาดิ โอ้ หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ โอ้ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ มันเป็นโลมันดิ ของยาก ของยาพี่น้อง ได้แล้ว เห็นตัวแล้วล่ะ หนึ่งตัว หนึ่งแต้ม โอ้ ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยว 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 เอาหญ้าออกก่อน ของยา น้ำลงปลา มากนะ โอเค หนึ่งตัว ใหญ่พอสมควร โอเคครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่นะ ยังไม่ตายครับ ประมาณเกือบโลอยู่ครับ